ผู้ติดตามเจ๊ฟองเบียร์มาคอมเมนต์อย่างเงี้ยพวกมิจฉาชีพพวกพวกเฟซปลอมเนี่ยมันจะเข้าไปคอมเมนต์ แล้วคนก็ไปจิ้มผิดและซึ่งเมื่อวานเนี้ยมีคนอ่ะโดนหลอก นะคะมีคนโดนหลอก อืมแล้วก็มาเรียกเก็บเงินที่เพจจริงเราก็เลยชี้แจงบอกว่าอ่าคุณแม่จ๋าอันนี้คือเพจปลอมนะแอดมินก็ทำการแจ้งว่าเออเนี่ยเพจปลอมนะ นางก็ไม่ฟังนางก็จะเอาเงินคืนนู่นนี่นั่น นะคะ รหัสปังหนึ่งค่ะใครจะเข้าคือแปดสิบแปดบาทจะส่งฟรีพิมพ์เข้ามาได้เลยว่ารหัสปังปังหนึ่ง แล้วก็จะมีระบบดูดเข้าไปนะคะแปดสิบแปดบาทจัดส่งฟรีพร้อมเข้ากลุ่มนะคะได้เพียงแค่อีกสองร้อยท่านเท่านั้นนะคะซื้อเมื่อวานแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยติดต่อนะคะติดต่ออ่าทางข้อความทางแชทได้เลยปังหนึ่งค่ะแม่รหัสปังหนึ่งไม่ใช่รหัสแปดแปดนะหนูพูดผิดนะใช่ไหมหนูอาจจะพูดผิด นะรหัสปังหนึ่งจ้ะแปดสิบแปดบาทแล้วก็จริงมันเยอะอ่ะแล้วก็ ยิ่งเพจปลอมเยอะเท่าไหร่ นะคะ เพจจริงยิ่งโดนปิดกั้นเพราะ Facebook มันงงว่า ใครตัวจริงใครตัวปลอม เออนั่นแหละแม่ Facebook เขางงไงว่า สรุปว่าเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยเฟซไหนตัวจริงตัวปลอมใครเป็นบุคคลจริงใครเป็นบุคคลปลอมทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยเลยทำให้เพจจริงเนี่ยโดนปิดกั้น นะคะซึ่งมันไม่มีตัวตนที่ชัดเจนบน Facebook เลยทำให้เพจจริงเนี่ย โดนปิดกั้น งงอะปังหนึ่งค่ะแปดสิบแปดบาทจัดส่งฟรีสินค้าเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลนะมีธูป สบู่เซรั่มแป้งตลับกำไลสายมูลิปสติก นะคะแปดสิบแปดบาทจะส่งฟรีนะคะเป็นกล่องสุ่มลุ้นนะหนูหนูให้ลุ้นเลยลุ้นทองหนึ่งสลึงนะคะ อ่ะใคร เอฟ พิมพ์เข้ามาได้แล้วก็ได้เข้ากลุ่มด้วยนะอีก แปดสิบท่านสุดท้ายค่ะหนูตั้งอ่าตั้งไว้เพียงเท่านี้นะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะอาจจะไม่ดูดทุกคนนะคะแม่อาจจะไม่ดูดทุกคนเพราะว่าเพจเราโดนปิดกั้นนะเข้าถึงอ่า Facebook ที่เข้ามาดูได้ไม่ถึงทุกคน นะคะเอ่อก็ลองพิมพ์มาใครดูดก็ถือว่าอ่าได้ได้ตรงนั้นไปเนาะใครไม่ดูดก็หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วสำหรับคนที่ไม่ดูดเนาะเพราะว่า ไม่รู้จะทำไงอะ ก็ลองทักแชทเพจก่อนก็ได้แล้วก็ส่งข้อความมานะคะ เออลองทักแชทแชทเพจเข้ามาก่อนก็ได้ เมื่อก่อนเนี่ยคือระบบเราคือระบบเฟซนี่คือมันดูดเก่งมากเลยนะบางคนแบบไม่ต้องทักต้องอะไรคือก็ดูดอะเนาะ อืมเพจปลอมอ่าเพจปลอมแอดมาเยอะมากค่ะไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอม มันปลอมเยอะมากๆนะคะปลอมจนแบบว่าอีเพจจริงเนี่ยคือโดนปิดกั้นไม่มีไม่มีที่จะยืนแล้วอะค่ะ นะ หนูก็ไม่ค่อยอยากจะโพสต์เลยพอเวลาโพสต์อ่าโพสต์ให้ทุกคนเข้าไปพิมพ์ข้อความอย่างเงี้ย พวกกันเนี้ยมันก็ชอบเข้าไปคอมเมนต์แล้วคนก็คิดว่าเป็นเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยมาอย่างเงี้ย อืม โดนหลอกกันห้าสิบบาทสามสิบบาทมันก็เอานะพวกกันเนี้ยบัญชีหนูมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดหรือบจกจุดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดเท่านั้นถ้าไม่ใช่อย่าโอนนะคะโปรดระวังมิจฉาชีพทักหานะคะ อ่าบัญชีเราเป็นธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นเป็นบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดเท่านั้นนะคะคุณแม่ อ่าพี่ถูกยังไงกับขออภัยด้วยปังโอ้โหวันนี้ดีใจมากเลย อีกแต้มเดียวก็ให้เราไม่ได้เนาะโอ้โหแต้มเดียวก็คือสามตัวเลยอะแม่เนาะ ให้เราไม่ได้เลยอะแค่แต้มเดียวเองอะ เก้าสามเจ็ดออก แปดเจ็ดสามเออแปดสามเจ็ดเฮ้ยเสียดายดูดอย่างไวถ้าบางคนที่ดูดเนี่ยคือ เนื่องจากเฟซเราสองคนอาจจะแบบมีมีความสัมพันธ์ต่อกันคือเคยกดไลค์เคยกดแชร์นู่นนี่นั่นด้วยกันอ่า แต่บางคนอย่างเงี้ยอ่าเพิ่งเคยแบบ เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ Facebook มันเข้าถึงยากมากเลย เนี่ยบล็อกไม่ไหวเลยแม่ ดูดแล้วค่ะอ่ะโอนแค่แปดสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะค่าส่งไม่ต้องโอนนะ บัญชีหนูอ่าก็คือระบบดูด ที่ดูดเข้าไปมันจะแจ้งหมายเลขบัญชีให้นะจ๊ะ แค่นั้นเองอ่ะ ขอบคุณมากค่ะอ่ะแค่นี้หนูเห็นคน inbox มาเต็มเลยอยากเข้ากลุ่ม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 ซึ่งเราก็โพสต์ให้แล้วหน้าเพจ เนาะแต่คนไม่ค่อยเห็น